I didn't wanna say you because never have a lot of
ไอ้เหี้ย ยังไงก็โชคดีนะเว้ย ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่เรานัดพบเจอกันครั้งแรกตอนประมาณสิบโมงตรงเซ็นทรัลอยากเจอมานานตั้งแต่ตอนคบกันตอนนี้ฉันเกรงแทบเป็นบ้า และคงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอหน้าเพราะความรักพังไม่เป็นท่าฉันเป็นคนที่เดินทำมันพังสมควรไปตายเกิดใหม่เป็นควายที่เล็มหญ้าใช่ฉันมันบ้าใช่เธอรู้ดีว่าตัวฉันมันเหี้ยแต่ทำไมหัวใจยังกล้าให้ฉันเอารอยยิ้มขึ้นไปไว้ด้านบนส่วนความเจ็บปวดที่ฉันต้องทนเอาไว้ด้านใต้ฉันขอแค่ให้เธอกลับมาครั้งนี้มันก็ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายกว่าจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่ ฉันก็แอบดีใจนะที่ใน story เธอ happy มีรอยยิ้มบนใบหน้าที่ยังคงสุขล้นงั้นก็แสดงว่าในตอนนี้ใจที่ผูกอยู่กับฉันเธอเลิกตัดมันออกมาเพื่อจะได้หลุดพ้นเพราะความจริงที่เธอได้ขุดค้นและต่อจากนี้แม้ว่าเราจะต้องจากแต่ตัวฉันขอสัญญาว่าเรื่องราวที่ผ่านๆความทรงจำส่วนต่างๆว่าจะไม่ถูกลบออกไปจากใจฉันอืม กับความรักที่เธอเคยให้จากใจแม้ระยะทางห่างของเราจะไกลนักฉันทำให้เธอนั้นต้องเจ็บจนเธอเธอนั้นต้องจากกันไกลนับ แต่แม้ว่าเราจะต้องแยกจากกันไป เธอยังคงมีตัวตนอยู่ข้างในใจฉันฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมภายในใจฉันยังคงเจ็บปวดแต่ใบหน้าฉันยังคงแอบยิ้มเธอคงไปเจอคนที่ดีกว่าฉันเธอไม่น่ามาพบรักกับผู้ชายที่เหี้ยๆแบบนี้ไม่ได้จะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดฉันก็ยังแอบห่วงและยังคงห่วงแล้วตัวเธออยู่ตลอดว่าตัวเธอเป็นยังไงฉันยังคงแอบคิดสมเพชตัวเองอยู่เหมือนกันที่ไปขอคืนดีให้ตัวเธอนั้นกลับมาแม้ความรักมันจะพังไปแล้วฉันเป็นคนทำให้ตัวเธอนั้นผิดหวังและเสียใจมากเกินไปจนทำให้ภายในใจเธอนั้นมีไฟแค้นอ่ะ เธอนั้นสำคัญกับตัวฉันมากแค่ไหนเธอลองดูในรามเธอลองดูในเนื้อเพลงและเธอดูในแรปดิ
มีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่ไม่มีฉันอยู่ นะ